เยอะ
ไม่ได้ใส่อะไร
ไม่ได้ใส่ธนาคาร ค้าขายไม่เยอะ
อ๋อ
เรื่องธนาคาร ขายนิดเดียว ไม่ขายคนอื่นบ้าง เก้าสองแปด เขารอเขาไม่มีขาย เก้าสองแปด
หนึ่งศูนย์
ปาล์มที่ชุมพรครับ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยหลังจากเจ้าของเขา เอ่อตอบรับสนับสนุนสินค้าของบริษัท คิว ยู Success นะครับ ก็จะมาช่วยใส่นะครับวันนี้
คือมันชื่อมันชื่ออ่าทางของบริษัทก็ คิวแพลนนะครับ คิวแพลนสาหร่ายยิมิกครับผมตัวนี้ อ่าผมมาจากจังหวัดสงขลานะครับผม อ่าสามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หนึ่ง สอง แปด สาม สี่ นะครับผม ก็ผมเห็นโอกาสนะครับจาก ญาติพี่น้องอยู่ที่ชุมพรนะครับเขาปลูกปาล์มกันเยอะพอดีได้ขึ้นมา ทำบุญนะครับผม ส่งตายายเดือนสิบ พอดี มาเจอกับญาติพี่น้องก็ได้แนะนำอาหารพืชนะครับ ของคิวแพลนนะครับผม ก็ได้นั่งคุยอยู่พักหนึ่งนะครับถามก็น้องน้องน้องก็บอกว่านะครับหลังบ้านตรงนี้มีปาล์มประมาณกี่ต้น น้องก็บอกว่าประมาณสักสามสิบต้นแต่ตอนนี้ได้ประมาณสัก ตัดรอบนึงก็หนึ่งตันนะครับตันกว่าๆ แล้วก็ผมแนะนำไปถ้าเกิดใช้อาหารพืชตอนนี้ครับผม มันมีสารอาหารครบนะครับสิบ สิบหกธาตุนะครับตั้ง เอ็น พี เค แล้วก็ธาตุรองนะครับ แล้วก็ดูสภาพต้นนะครับตอนนี้ ก็สมบูรณ์นะฮะดินสมบูรณ์มากเลยครับมีไส้เดือน แล้วก็ดินซุยดีนะครับตรงนี้ วันนี้ถ้าเติมอาหารของเราไปนะครับมันจะครบเลยครับทั้งไปขยาย รากแล้วก็ ไปเพิ่ม ตาดอกแล้วก็ส่วนต้นที่มีลูกอยู่แล้วมันก็จะไปเพิ่มแป้งนะครับเพิ่มน้ำหนักให้ ให้กับลูกปาล์มนะครับตอนนี้เราใส่ไป สองสูตรนะครับสูตรหนึ่งก็เราใส่ บำรุง รากต้นใบแล้วก็สูตรที่สองก็บำรุงผลนะครับผลของปาล์มนะครับเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักนะครับ ของเรานี่ครับเบามากเลยครับ อาถุงหนึ่งหนึ่งกิโล ก็เทียบเท่ากับปุ๋ยเคมี ห้าสิบกิโลนะครับ ใส่ได้เท่ากันเลยครับหนึ่งไร่ประมาณ สิบแปดต้น นะครับ ปุ๋ยเคมีห้าสิบกิโลก็ใส่ได้ประมาณนี้ครับ ของเราใส่แค่สามช้อนนะครับผม แต่ ปุ๋ยเคมีก็ใส่ไปสามกิโลนะครับ พอได้สัมภาษณ์น้องก็ได้ว่าเออ ต้นหนึ่งเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมีประมาณสัก กี่กิโลน้องบอกว่าประมาณสามกิโล เราก็เลยใส่ของเราไปสามช้อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูกันนะครับดูวิธีใส่ของน้องครับ รอบทางปาล์มนะครับ นะครับสามช้อน นะครับทรงพุ่ม รากหากินของมันก็อยู่ประมาณอ่าปลาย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 ใบครับ นะครับ พอดีวันวันนี้ฝนน่าจะ ลงมาช่วงเย็นนะครับ แล้วก็
สี่
มันจะได้ดูดซึมสารอาหาร
สี่ช้อนสี่ช้อน
แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องสังเคราะห์แสงนะครับ ตอนนี้ นะครับ วิธีการใส่ของน้องเขานะครับ ถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้ ต้นละสามช้อน ครับ ตอนนี้เราไม่เราไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อก่อนนะครับผม สมัยที่ผมเรียนรามแล้วก็ทำงานแบงค์นะครับ การสื่อสารนะครับ ตอนนั้นบูมมาก เพราะอะไร เพราะเทคโนโลยีกำลังจะเข้ามานะครับ แต่มันจะมีอะไรที่สูญหายไปเยอะตอนนั้น เหมือนโทรเลขตอนนั้นผมก็เรียนอยู่ ที่รามคำแหงผมขอเงินแม่ก็ใช้โทรเลขนะครับ เมื่อสามสิบปีที่แล้ว แต่ตอนนี้นะครับ
ต้นไม่ใส่ที่เหรอ
ผมก็ การสื่อสารมันก็เปลี่ยนไปทุกยุคทุกสมัย
อ่ะ
แต่ ปุ๋ยเคมีห้าสิบกิโลของเรา ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เพราะมันเป็นการผูกขาดของบริษัทนายทุน และตอนนี้มี คุณทรงพลผู้เต็งอะครับ น้องเขาอายุประมาณสามสิบ อ่าต้นๆนะครับ เป็นคนคิดค้นสารอาหารพืชคิวแพลนนะครับผมสาหร่ายฮิวมิกนะครับ คือเอาหัวเชื้อของ สารอาหารทุกตัวนะครับ มาอยู่ในถุงเดียวนะครับ นะครับ อ่าน้องก็เป็นคนเก่งมากนะครับ วันนี้อ่าคิวสาหร่ายฮิวมิกคิวแพลนเนี่ยครับ เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้
กี่ร้อยไหมอ่ะ
วันนี้ค่าการตลาดเยอะมากนะครับ ขอเชิญชวน นะครับ เกษตรกรนะครับ มาใช้
เอาพูด
อาหารพืชตัวนี้ แล้วก็ทำเป็นธุรกิจได้ด้วยนะครับ ตอนนี้สมัครเป็นสมาชิกแค่ ใช้บัตรประชาชนสมุดบัญชี นะครับ แล้วก็ มาทำ สมุดบัญชีนะครับ ถุงหนึ่งเนี่ยมีหกสิบ พี วี นะครับ วันนี้ถ้าเกิด เอาไปใช้แล้วนะครับ สักสองลังนะครับ เราจะได้ประมาณ สองพัน พี วี สองพัน พี วี เราจะทำธุรกิจ ได้เต็มรูปแบบเลยครับ คือถ้าเราไปแนะนำลูกค้าเนี่ยมาใช้ สักสองลังเหมือนกัน สองพัน พี วี เนี่ย เราก็จะได้มีเงินคืนมา สองพัน บาทเหมือนกันนะครับ วันนี้ถ้าเกิด เราไปแนะนำคนสักสิบคนนะครับ อยู่ในองค์กรของเราเนี่ยครับ สักสิบคนนะครับ คนละ สองพัน สองพัน พี วี คิดดูเท่าไหร่นะครับ สองหมื่น เดือนนึงนะครับ เราได้ตั้ง สองหมื่น นะครับ และวันนี้ เราส่งลูกเรียนนะครับ เราลงทุนไปเยอะ เหมือนผมเนี่ย ส่งลูกเรียนก็ลงทุนไปเยอะ แต่ตรงนั้นเราก็ต้องสร้างให้เขาได้มีความรู้ มีภูมิต้านทานที่จะออกไปทำงานข้างนอกนะครับผม แล้วก็เราสามารถที่จะให้ลูกเนี่ย มาศึกษาตัวนี้ได้ครับผม อาหารพืชคิวแพลนยังไงเกษตรกรก็ต้องใช้อยู่แล้วครับ เพื่อที่เราเพื่อที่จะเอาไปบำรุงต้นไม้นะครับ ของเราถามว่ามีประสิทธิภาพไหมแต่ผมทดลองมาเก้าเดือนนะครับ จากปาล์มที่ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกลาย
ลูกเลยมีแต่ตัวผู้ครับ
ใส่ปุ๋ยนี้ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ออกทลาย
อยู่บนเขาบนควน
ไม่เกินสัปดาห์นึงก็มาดู
แต่บ้านผมนะครับ แต่เวลาผ่านไปแปดเดือนเนี่ยครับ
ผล
ทุกต้นไปดูนะครับ มีลูกรอบคอต้นเลย ต้นหนึ่งก็ ชุดนี้ที่ออกมาตัดได้เป็นปีอะครับ ไม่มีไม่มีว่าเดือนไหนไม่ได้ตัดนะครับ นะครับ ที่ชุมพรก็เหมือนกันครับ ที่ชุมพรเนี่ยที่ดินเนี่ย มันจะ
ต้นที่ต้นที่ทลาย
สมบูรณ์กว่าแถวบ้านผมนะครับ พอเราไปเหยียบปุ๊บอ่ะดินมันจะร่วนดินเป็นภูเขา
ต้น ต้นที่ทลายไม่ออก
ชุมพร
เดี๋ยวพอใส่ปุ๋ยนี้ไปทลายมันจะออก
เป็นดินที่ว่า อ่าสินค้าการเกษตรเนี่ยเยอะมาก เช่นทุเรียนนะครับ ทุเรียนคือมันเป็นศูนย์รวมของจังหวัดชุมพรเลยนะครับ ตรงนี้ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าจาก
เดี๋ยวพอ พอได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
ใต้เนี่ยขึ้นมาชุมพร
มีเบอร์โทรอาหลิวใช่ไหม
เหมือนกล้วยเหมือนอะไรเนี่ยครับ ชุมพรคือเป็นทางผ่าน
เออ
ทางผ่านของประเทศไทยที่เราจะขึ้นไป
ก็บอกมาแล้วว่าได้กี่ตัน ส่งรูปภาพมาดูด้วยนะ
กรุงเทพขึ้นไปเหนือนะครับ ทุกคนเวลาจอด จอดแถวชุมพรมันจะมีแผงทุเรียนแผงผลไม้เยอะแยะนะครับ ผมวิ่งเส้นนี้อยู่ประมาณ
ป่าลองก็เลยเดี๋ยวค่อยมาฉีดให้
ยี่สิบกว่าปีตอนสมัยเรียนรามนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาฉีดยาให้
แล้วก็ทำงานขับรถไปเวลามา มาทำบุญแถวบ้านสักทีก็ขับรถ ปิกอัพมา แต่ตอนนี้ก็ลาออกจาก จากที่ทำงานแล้วนะครับ มาทำธุรกิจ นะครับ ตอนนี้ก็ ผลการผลการที่เราขยายธุรกิจนะมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ คนที่ใช้ก็ สมมติวันนี้เราไปเสนอใช้ลูกให้ลูกค้าหนึ่งหนึ่งท่านนะครับ หนึ่งท่านเราไปคุยท่านหนึ่ง แต่เขามีสวนประมาณ อ่าสิบไร่นะครับ วันนี้เราไปคุยครั้งเดียว แต่เราไป ได้ธุรกิจมาแล้วครับสิบถุงคือสิบกระสอบเนี่ยครับ เป็นยอดธุรกิจแล้วนะครับผม แต่วันนี้เราถ้าเราทำธุรกิจอีกแบบหนึ่ง เหมือนเราไปเสนอขาย สบู่ยาสีฟันหนึ่งคนก็ได้แค่หนึ่งหลอด
ครับครับ
ถามว่าวันนี้เราได้เปรียบเยอะครับ วันนี้ธุรกิจเครือข่าย หรือไม่ใช่เครือข่ายนะครับ ทุกคนก็ต้องลงทุนนะครับ เหมือนวันนี้ถ้าเราเราคิดที่จะลงทุนเกี่ยวกับสินค้าการเกษตร ที่จะเอาปุ๋ยมาลงหรือแล้วแต่ยี่ห้อไหนนะครับ เอามาลงนะครับ เราก็ต้องมีสถานที่นะครับ มีทำเล ต้องถ้าเกิดเราไม่มีที่ของเราเราต้องไปเช่า เราต้องเสียค่าต้นต้นทุนตรงนั้นแหละค่าเช่านะครับ ค่าที่วางของนะครับ แล้วก็ในการทำยอดนะครับ แต่ไม่เหมือนของของผมนะครับ อาหารพืช คิว ยู เนี่ยครับ มันอยู่ในท้ายรถเลยครับ ตอนนี้ในท้ายรถเวลาของผมเนี่ยก็คือเหมือนกับโม
สรุปได้แล้ว
สรุปได้แล้วใช่ไหม
ครับ
ครับ โอเค สรุปเลยนะครับ วันนี้นะครับ
ยังมี
เกษตรกร
สวนปาล์มอีกมากนะครับใน
ต้องการใช้ ปุ๋ยเนี่ย ปีนึงเป็นแสนล้านนะครับ
บ้านหินแก้วเนี่ยนะครับ
วันนี้บริษัท
ยังมี
คิวยู
อีกเยอะซึ่ง
ใช้อาหารพืชคิวแพนตัวนี้ขอให้ได้สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอครับ
เราก็จะได้เปิดตลาด นะครับ แล้วก็
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งแสนนะครับ
ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดชุมพรก็มาติดตามผลจากการใส่ปุ๋ยคิวแพนนะครับ
ก็ร้อย ก็ผ่านประมาณพันล้านเนาะ อ่ะ
ที่
ขอเชิญชวนมาทำธุรกิจได้นะครับผม
ที่ ที่บ้านหินแก้วนะครับได้นะครับ
ทุกอย่างบนโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ยังเหลือแต่สินค้าเกษตร
ของ เจ๊เอียงนะครับ
สินค้าเกี่ยวกับเกษตรคือปุ๋ยเนี่ย
ของเจ๊เอียงป้าเอียงนะครับ
ห้าสิบเป็นร้อยปีแล้วครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับ
ของป้าเอียงของ สาวยุ่งนะครับ
เรามารุ่นนี้ขอเชิญชวนครับ
ก็มาติดตามถามไถ่ถามผลการใส่ปุ๋ยคิวแพนกันดูได้นะครับ
ติดต่อเบอร์โทรผมนะศูนย์เก้าสามหกแปดหนึ่งสองแปดสามสี่นะครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเรา
ชื่อ
ชื่อชัยยันทองคำครับ
จะรายงานให้ทราบใน
และ
วันต่อไปนะครับในข่าวต่อไปนะครับ
และคุณครูหลิวนะครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่หนึ่งหก
ปาล์มนี้นะครับ
สี่หนึ่งหก
หลังจากใส่
หนึ่งห้าห้าห้า
หนึ่งห้าห้าห้าครับ
ปุ๋ยคิวแพนไปแล้วนะครับอีกหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ติดต่อติดต่อสนใจสมัครสมัคร
สัปดาห์นะครับแล้วก็ จะทยอยมาติดตามดูผลกันนะครับ
อ่าติดต่อสนใจสมัครเป็นสมาชิกได้ที่
ก็จะได้ติดตามกันนะครับใส่ปุ๋ยคิวแพนทูพัท
พี่สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์
เสือสมบูรณ์นะครับ
นะครับ
หรือพี่เล็กอ่าพอสมบัตินะครับ
เผ่าสมบัติ
หรือว่าพี่เล็กนะครับ ที่ชุมพรนะครับผม
ชุมพร
ครับ สวัสดีครับ
อ่า โอเคได้
โอเคไหมท่าน
ได้
หลายนาที